สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนขอ ต้อนรับกลับมาสู่
Saltkast
Saltkast Saltkast วันนี้เป็นคลิปไฟ ของใหม่ เจอ
ไม่
ของรองใหม่ อย่าง clan ของอะไรวะ
สไป
SAO อ๋อ Spike ใช่ไหม Spike Brother กับ
Royal Paladin
โกพลาดิน
สัตว์ไม่ใช่
รูปเป็นไงเราไป ดูกันเลยดีกว่า
สิ่งที่น่าเหลือเชื่อ ทำไมรอยัลถึงได้เต็มบ้านกูขนาดนี้ได้ ทั้งที่เมื่อก่อนกูไม่เล่นมาเลย
ว่าแล้วไงไม่เปลี่ยน
เปียสามครับ
perfect hand นะครับนั่นนะ
แล้วเด็กกูก็จะเน่า
เฮ้ย
เอ้า เมื่อกี้เราทอยลูกเต๋าไปแล้วนะ ฝั่งที่เริ่มก่อนก็คือฉัน เข้า turn ไม่ draw
ไม่เราก็เชียร์แล้ว
ผิดตัว วิงกือเราเบรฟ จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้ว จบ turn
เริ่มเทิร์นจั่ว
มันเพิ่งเริ่มต้น
ไลท์วันบอยจั่ว พิกชิว
พอดูมึงแล้วกูสงสัยทำไมมึงเล่นอย่างนั้น
เพราะผมน่ะ แข็งแกร่งไง
แต่พันแบนพี่
8,000 van เหรอ
เชี่ยการโห คนจริงเขาไม่การกันหรอก
เข้ามา damage check
เช็คสิ
เฮ้ยดอ
draw trigger พลังให้ vanguard 18 จั่วการ์ดหนึ่งใบเข้ามา
สวัสดีพี่ โอ้ไม่เจอไป
เข้า turn draw ก็บอกแล้วมันเป็น perfect hand right Blaster Dark skill Blaster Dark Counter Blast retire น้อง
โอ้ย
แล้วก็
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ทิ้งมือหนึ่งใบ เอาไปหนึ่งเดียว ทิ้ง Majesty
กูถามจริง
จริง แล้วก็ วิงเกลเบรฟ จากนั้น คนนี้จะสามารถทำการ soul charge ได้สินะ
โซบลัส
soul blast สองตอนนี้เหรอ เดี๋ยวดิ call ครับ skill ทำการ soul blast หนึ่งใบ
แทนเข้าบาสเพราะว่าไม่มี
แทน counter blast ใช่แล้ว เกรดสองเหรอ เกรดสอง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 
เต็มเลยตัวเลยพี่
เฮ้ยเสกหลายตัวเพื่ออะไร
มอเตอร์ดาร์กแหละ
ใจเย็นนะ
มอเตอร์ดาร์กเป็นการแข็งแกร่งนะ ใช่ชื่นใช่
ได้แต่คิดแล้วสงสัยไอ้นี่แซงการ์ดจริงเหรอ
แรงการดีแรงการ
อ๋อ
มาที่โดนหลอก
โอเค
มาเจ๊พี่ทิ้งมาเจ๊ไปเลยด้วย
ใช่พี่ทิ้งมาเจสจริงๆแล้วมันไม่ใช่
หลอก
deck Vanguard มันคือ deck มาเจสผสมออฟเรด เล่นไงก่อน
เฮ้ยเจอไอ้สัตว์
อ่ะ
ขอวัดใจคุณหน่อยครับ
ปล่อย
เขาเฮ้ยวัดใจต่อเปล่า2ได้นะ18ฮิตมีเรื่อง
ในการอ่ะ
เฮ้ยจริงจัง
มาเลย
twin drive first check
โอ้ยมันจะ
เฮ้ย
<laughs> พี่เปลี่ยนสายเหรอ
ได้ ผมบอกแล้วไม่จำเป็น
ดอลลิเกอร์พอแมนจั่ว
skill เปิด7 1 2 3 4 5 6 7
หรือพี่จะมาเจ๊ต่อ
มันหายที่อะไรนะ
บาเตอร์
มาเจตติ้งกับมาเตอร์เอ้า
เด็กเลยไอ้สัตว์
อี
ขึ้นมีหยุด
จบเธอเลยเหี้ย
แสงขาดอยู่ไหน
เกรดสามต่ำๆในมือสองใบใช่ไหมพี่
กูหยิบเด็กมันผิดปะวะ
ไม่ถูกแล้ว
กูหยิบมาเจล้วนกูเลย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไรโรน่าสกิล
ไอ้เช่นนี่คือพยาน
เคาน์เตอร์บลัส
อืมใช่
หรือคุณแม่งลืมใส่เกียร์สาม
เฟกเกรดสามจากกองเฟกลูซิเฟอร์
แต่เมื่อกี้เปิด search ไม่เจอนะ
ไม่รู้
ให้คุณแม่งแกงผม
สกอร์จะกดทิ้งไหม ไม่กดดีกว่า
เฮ้ย
อย่าไปเสียโซปี
รู้อีก
คอกันดั้ม
เฮ้ย
เหี้ย
นี่
ใจเย็นพนม
เก็บไว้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 ห้ามใจไว้ก่อน เหมือนแวนที่
อ๋อมันตีถลังได้
ใช่ถ้ายืนแถวเดียวกับเกรดสาม
นี่เหลือแม่
intercept 55
เสีย หมื่นต่อยเลยพี่
ปล่อยครับ
ห้าดอยไปจุก
ติดต่อ
เข้าข้างจะ
damage check ครับ
หลักฐานแห่งแสงกา
23แวนจะ
มือเท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้โห กาดแม่ง20
มาขึ้นจะ
เมื่อแสงสว่างและความมืดมาบรรจบ
ไร
มาเจตตี้
มาเจสตี้
<laughs>
ฟอร์สอง
ฮะ
เล่นได้พี่เล่นได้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 
เล่นได้แต่อย่าเล่น
สนับสนุนเลยมาเจตตี้สามเคีย
เอาข้ามก่อน แล้วก็ วัดใจกันหน่อยแล้วกันนะ
เออเทคช่องแวนนะน้องเทคช่องแวนน้อง เทคช่องแวนน้อง
เกือบ ตายหาแล้วนี่หมายถึงตัวนี้
อ๋อ
หมายถึงตัวนี้ต่างหาก
อะไรช่องแวน
เปิด5
หาสาม
สุ เลมาน
ปุ๊บ อ้า เป็นไงล่ะ
ทิ้งเหี้ยอะไรนะ
แน่นอนมีอยู่ตัวเดียว
คุณทำให้เด็กสุดรักผมต้องเสื่อมเสียเลย ทิ้งแต่แม่งทิ้งแต่มาเจสัตว์
คนเด็ก
ทำเหี้ยอะไรก่อนไม่เข้าใจ ใช้ไปเลย
ออเดอร์
เอ้า
มีไมมันอะไรวะมันมีไมเจสอะ
ถ้ามีมาเจสอยู่บนสนามเอาไอ้บาสเบดหรือบาสดาร์กขึ้นมือ
โอเค
ถ้ามีบาสเบดอยู่เอาบาสดาร์กขึ้นมือ
โอเค คิงหงหวัง
ว่ามึงเอาได้แค่บาสดาร์ก
ใช่ไหม
ใช่
เอา
บาร์ดาร์กสินะ
เพราะว่าอันนี้มึงถ้ามึงมีบาสเดดบาสดาร์กมึงจะหยิบใบนี้ถ้ามีบาสดาร์กหยิบบาสเบดถ้ามีบาสเดดหยิบบาสดาร์ก
เบลอแบบ เสียดายจังเลยนะ วิ่มันใส่ด้วย
ผมอยู่แถวหลัง
ทุกคนก็ต้องใส่ก่อนป่ะ
ผมอยู่แถวหลังผมอยู่แถวหลัง
มันเลือกได้ไง
เลือกเล่นแถวหน้าไหมพี่บาง
ไอ้นั่นเกียรติ3ใช่ปะ
ใช่
อ้าวอยากลองก็ลองดู
แถวหน้า
ไอ้นั้นมันนานแล้ว อ่ะ คุณอยากวัดใจเปล่า
เด็กเนี้ยตัวเศษเก็บ3เยอะไปฮะ
เฮ้ยลงมาเลยเลย
ไม่มีแดมไงบวก5,000
ไม่มีดาวหายไป5,000 25 28 33
33
325
ความเชื่อว่าตกทิกกันนี้ขึ้นยังมีเสมอ
อ๋อฮิวอาราเลต
เป็นไงล่ะ
น้องตัวบัฟ
มาเจสตีบูสด้วยสกิล
ไม่เจอ
ทำการสูบ2ตัว แล้วก็ ในโซมีบัตดักบัตเบดบวกอีก 5,000 บวกอีก1คริตลอดทั้งเกมแล้วก็ฟอส2ใบ ตอนนี้หรอ
กิ้วกิ้ว
ตอนนี้หรอ โอ้ย
คิดดี
เห็นมือแล้วเครียด
คิดดี
ตอนแรก perfect hand ตอนนี้เหรอ
อะไรนะ
18เอ้ยเฮียมันบวก
5,000
18 26 36
36
ใช่แล้วฮิตมีสกิล
50พี่2ไล
triple drive นะ3ได้
2ไล
triple drive first check critical
เอ้ยเขียนแล้ว
คี van พลังให้ vanguard
มันเข้าแน่เลย
ไม่เข้าแล้ว
เอ๊ะมันไม่เข้าหรอก
อาราเลส
เชื่อมั่นในพลังสิเกต
ผมรูปพุงน้องอยู่อุ้ยเขียแล้ว
critical trigger ส่ง cri ให้ vanguard พลังให้กับ vanguard อีกใบหนึ่ง
เดี๋ยว น้องก็มา
บัวใช่ไหม
perfect drive
เดี๋ยวน้องก็มา
ขอร้องละ
เฮีย
heal trigger
หิวได้ด้วย
พลังให้นี้
โอ้ยเหี้ยเหี้ยละ
อยู่ได้เหรอ
หิวได้ด้วย
อ๋อ
โอ้สาม
พลังให้คนนี้
สามขี้
1
ขี้
สี่ขี้
4 4 4มัน4น้อง
หนึ่งสองสามสี่
ดอ
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย
เชี่ยเกมไวปะเนี่ย
เชื่อเออ
แตก
เชี่ยเกมไว
perfect
เดี๋ยวไปเจอในเกมที่ 2 ครับมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น
เกมที่สองกันเลย
Spike Brother เนี่ยเป็นนักกีฬา เปลี่ยนตัวผู้เล่นได้เสมอ
แต่ชะตากรรมอ่ะมันจะเหมือนกันยังไงเล่า
น่าจะเหมือนเลยสัตว์
เปลี่ยนสอง
เปลี่ยน2
เอ๊ะเจเด็กนี่เหรอ
โอ้เชี่ย
ต้องเปลี่ยนก่อน เฮ้ย อย่าบอกนะอีกใบนะ ไม่ต้องหวัง trigger แล้วเด็กเนี่ย
Spike Brother เนี่ย ทุกคนครับ sleeve ผมยังมาไม่ถึงแต่ผมได้ประมูล sleeve ไปแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นในชุมชน อันนี้เป็นสุดวิสัย เดี๋ยวถ้ามันมาเมื่อไหร่ผมจะถ่ายลง
กูแค่ บ้ากูแค่จี้นิดเดียวเองมันบ้าจี้
ผมไปสร้างตำนานในกลุ่มซื้อขายมาแล้ว กูเริ่มก่อน
ในเมื่อเปลี่ยนคนเล่นก็ต้องเริ่มใหม่ไหมพี่เฮ้ยไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ นี่เกมที่2ไงล่ะ
มาเลย
ไรจูหนึ่งเทค เปิด5เท อัจฉริยะฟ้าประทาน Rising Nova
ผมเคยชนะคุณด้วยทาจิคาเซ่ของผมมาแล้ว ผมไม่กลัวคุณหรอก
ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้ง เกรดหนึ่ง
เกรดหนึ่ง
จบเทิร์น
เข้า turn Shining Draw Shining Bright ซิลิวุฒ เอาเปิด5ก่อน
อ่ะให้ยืม
เปิด5หยิบเกรด3ขึ้นมือไม่เจอแล้วใบต่อไปคืออะไรวะ ไม่เจอเหมือนกัน ไม่ว่าจะทำยังไงมันก็ไม่เจอ อ่ะตัดได้หน่อยซิ ได้โจการ์ด1ใบและได้รับ Imaginary Gift Quick Shield แล้วก็ ค่อยใช้ ไม่มีแดมหงายตีออก13
ไม่ป้องกัน
Check the drive trigger
Critical
จบเธอแล้ว
ไร ออปาล์มโรน่าเมื่อลงสนามเคาน์เตอร์บาร์ค้นเกรด3จากกอง
ใครขนปาล์มนะ
ค้นปราม โคลดัตลี่ลูซิเฟอร์
จะเอาตั้งแต่ตอนนี้เลยงั้นเลย ในดราม่าช่วงนี้ก็มีแต่อะไรแปลกๆพุทธ
โคลบริสเปรดบริสเปรดจบดิมือที่มันกัด
ไม่ป้องกันครับ Drive the trigger เกียร์3แย่แล้ว
ดัตลี่ลูซิเฟอร์13,000แวนการ์ด
ไม่ป้องกันครับ Damage check แย่แล้ว เชี่ยคู่3
โรน่าตี10,000แวนการ์ด
ในมือตอนนี้
มี5ใบ
มี5ใบเช็คอีก1ใบเป็น6 1 2เข้ามา
ได้ trigger check critical all Vanguard
ยึด เอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริงเลย
เอ้ย ไปหมดแล้วเอ้ย
จบ turn
บ้าบอ นี่กูโยนเกมเหรอเนี่ย
ไอ้สัตว์มึงไม่กล้าไอ้เหี้ย
ทำไมผมไม่กาดวะ
เปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วคุณทำใจไม่ได้เหรอ
ใช่ ไร Blaster Dark
ผมไม่สบายด้วยผมบอกก่อน
skill Counter Blast เลือกซะ
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
Call Nice Quiet Allen Skill
ในครอไหม
Nice Call Call Buster Blade จากนั้น ตัวมันบวก 3,000 และได้จั่วการ์ด1ใบ
3,000 ตัวหนึ่ง
จากนั้น skill ของ Blaster Blade
เขาโซ
Counter Blast and the Soul Blast
ทำไม่ดี
แล้วก็ สิ่งที่ผมจะใช้ต่อนะเหรอ เมื่อแสงความมืดมาบรรจบ
จ้ะ
อาจารย์ แม่งอยากคุมอยู่ที่3 dam มันให้แถมมาอีก dam หนึ่งกูต้องใช้คุ้มรายงานนี้ เอาละจากนั้น skill Blast Dark ทิ้งการ์ดในมือ1ใบ
ได้รับ twin drive
คิดสิ แต่ว่า
คิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่
โทษทีนะน้อง Blaster Dark โจมตีไปที่ Vanguard
ขอ2ได้
เฮ้ย Twin Drive First Check เอาไอ้เหี้ยแล้วกู เอา ไอ้สัส คิดคอน
โอ้ยเหยียดเค
คีพลังข้างบัตเบด ตีต่อ28 28บวกอีก3 โอ้ย2คี
รับ heal trigger heal ไม่ได้
ยิงไม่ได้ จบ turn
Stand and draw
ไม่เป็นไร
ไร อัจฉริยะฟ้าประทาน Rising Nova ได้รับ force ทั้งสองแบบ
คุณ
ครับ
เคยตามดราม่าช่วงหนึ่งของไอ้นี่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์
ท็อปกองอะไรดูหน่อย
เฮ้ยไอ้สัตว์ดิ Call Acrobat Ready เปิด5หาเกรด3เอาลูซิเฟอร์ขึ้นมือ
เดี๋ยวนะคุณเคยสร้างตำนานเปิดกองการ์ดคนอื่นดูนึกว่าได้เป็น drop นะเว้ย
ตำนานพันนั้นไม่มีจริงข้อ อย่าเพิ่ง ลงมา เดดฮิตบลูสไป
มันนี่
จึ๊บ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 ทิ้งมือ ทิ้งมือตัวเองกันนะเพราะว่าเทคมันรันต่อไปปึ๊บ
โอเค ยังไงยังไง
โซบัส Rising Nova ได้รับเทคของเกรด3 2ตัวเดดฮีทกับ ลูซิเฟอร์ เดดฮีท อันนี้มีเกรด3ที่แถวนั้นกันได้บูท23 33 2คิ
3 3 2 ขี
ไม่ตีให้ไม่ฮิตรีไท
อุ้ย ไม่ตี
ไม่ฮิตรีไท
ในเมื่อไม่ฮิตเรียไทยแล้ว30 35
ไปส่วนหนึ่งใบ
ลาก่อน
เธอนี้มียูนิตถูกคอบวก5,000อัจฉริยะฟ้าประทานโจมตีเทคโซบัส ย้ายฟอร์สทั้งหมดมาที่แวนการ์ด23 2คิ
23ใช่ไหม ค่านี้จะเท่าไหร่
ตอนนี้13 13 8 21 21บวก5 26
ตอนนี้ใช่ไหมไอ้ดันตีจากถอยหลังไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่ ไม่ได้
23 30 23 33 43 30
ไม่อยู่ที่โจมตีคอบาส
อือฮึ ทำไปก่อน
เลี้ยวกาดเข้าโซ
ไอ้ใบที่ไม่ขึ้นนั่นไม่ใช่เกรด3นะมึง
จนจบเทิร์นโอเคเข้าโซได้โจดึง ไม่ขอ
โอเค จะมีคอเพิ่มไหมแต่ตอนนี้
ตอนนี้ไม่มี
มี ตอนนี้ไม่มี
23
23 30แล้วก็35เอาให้รอดก่อน
สองได้เข้า
อือฮึ
ทวินได้ ไม่ขึ้นมาช้าไปหน่อย บูตี้ โซบัส ย้ายฟอร์ส13 23 23 8 31 36
36 40
3 เอ้ย40จบ ว้าวมือบางนี้นี่
ใช่ เฮียอะไรเนี่ย นี่มันเฮียอะไรเนี่ย
เข้ามาเลยการป้องกันไม่จำเป็นหรอก
เหรอ ไร
มาแล้วสินะ เฮ้ยให้แมนเหรอ
ให้แวน
What the fuck
วิชานินจาแยกเงา
โซบีบัตปีเหรอ
ไม่มี โยน อยากจะคอยตัวเช่นอีกตัวนึงจริงๆมึงขึ้นมาทำเหี้ยอะไรครบ3ใบวะ มึงรักกูขนาดนั้นเลยประโยชน์กูนะ ในมือเท่าไหร่
โอ้โห6ใบ
โหรอดอยู่แล้ว ตี
ไม่ป้องกัน
อันนี้มัน
13โง่ๆเลย 23 23ด้วย
13โง่นะ เออ 23
ไม่ป้องกัน
Twin Drive first check draw trigger พลังข้างนี้ จั่วการ์ด1ใบ
แต่ที่ไม่ใช่ขี้กูก็ไม่ตาย
second check heal trigger
หมูจัด
ฟื้นฟู1 damage
damage check
พลังให้คนนี้ต่อ ตีอัด van ต่อนี่แหละมันไม่ตก trig เนาะ
ไม่ตก
โอเค อัด van ต่อเอ้ยเดี๋ยวนะ van มัน
13
13เนาะ อ่ะ van ก่อน23
Critical พา Vanguard
23เท่าเนาะในมือเท่าไหร่ละ
6
เชี่ยข้างนี้ต่อ
ตาย
จบเลยเชีย
เข้า turn
นักกีฬาตัวจริงลงสนามปุ๊บ
Stand and draw ไรเรียกฮิกบูสไป เลือกฟอร์ดวัน
อ๋อ
ข้อกันเบิร์สไลน์แบ็กเกอร์ ข้อดัตลี่เดวี่
ทำไมเด็กนี้มันไม่มีการจากดอกวะ
เทค เคาน์เตอร์บัส เอ้ยเดี๋ยว สักครู่เดียว1 2เหลือไปหนึ่ง ขอโชว์ก่อนขอโชว์ก่อน ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกดเทคฟรีสัตว์
กดเทควีครับพี่ผมรออยู่ครับพี่
ดัตลี่ลูซิเฟอร์
ต้องรอดยังไงเกมนี้ฉันก็ต้องรอด
ย้ายได้2ครั้ง มีการคอแบบพิเศษตัวนี้บวก 5,000
เช็ค special
10,000 20,000 30,000 35,000 43,000ที่ Vanguard
อะไรนะ vanguard ปล่อยอย่างนั้นเหรอโอ้ได้เลย
2คีนะ
damage check มี3 dam อยู่ heal trigger
ฮิวไม่ได้กู5 แดม
พลังให้ vanguard อีกใบหนึ่งโอ้โหแม่ง
กันเบิร์สไลน์แบ็กเกอร์โจมตีแถวหลังเพราะมีเกรด3อยู่ในแนวเดียวกัน
เดี๋ยว
เทคโซบัส ไม่ฮิตใช่ไหมตีทายก่อนตัวหนึ่ง
อ๋อโอเค
อ๋อเฮ้ยเอ้ยอันนี้ฮิตตะกี้ฮิตตะกี้ฮิต
ไอ้เมื่อกี้ฮิต
โอเคตีฮิตตี โซบัสย้ายฟอร์สทั้งหมด 32,000คิ
ค่านี้เท่าไหร่
ตอนนี้13,000 13,000 23
ป้องกัน
ไม่ hit retire จั่วหนึ่ง ตีโซบัส ย้ายทั้งหมด33 43,000 2คิ
คลิกติคอนทิกเกอร์
เชี่ยมันจะถืออีกเหรอ ย้ายไม่ได้แล้ว13วัดได้
เพอร์เฟกต์การ์ด
เชี่ยหมดมือ twin ได้ จบเธอละ
หนึ่งเท่าไหร่
โห2 4 6 7แล้วคุณจะผ่านเธอนี้ยังไง
ปาฏิหาริย์ไง
ผมบอกวิธีป่ะคอลงมาสูบตี2คิ
ผมรู้แต่ เหมือนเดิมเลย ไม่มีบาสเลย เอาตัวเล่นเหลียวแนวตีในมือเท่าไหร่นะ
7
ในมือ7ตัวตั้งรับมีกี่ใบวะแถวหน้ามีตัวไม่มี
เสร็จแล้วตัวหนึ่ง
ตั้งรับ1มือ7ตั้งรับ1มือ7แดม5มือเรา0แดม5ไม่มีเหี้ยอะไรต้องเสียแล้วไอ้สัส
เฮ้ย
เอาแนวตีนี่แหละ
เข้ามาเลย
แวนการ์ด ไปก่อน23
ไม่สูบด้วยเหรอ
ไม่สูบ
ว้า แน่นอนจริงว่ะ หนึ่งได้
ขอ draw
เอ๊ะอ๋อมันมีฟอร์สพิทักษ์ไปเลย
เหลือ3เอ้ยไม่ใช่เหลือ
5
5บวกอีก1 twin drive first check heal trigger
โอ้โห
ฟื้นฟู1 damage
คนนี้แม่งของจริง
พลังให้กับไมเจสที่เป็น rear guard second check เอ้าเหี้ย
คนนี้แม่งของจริง
<coughs> ตีต่อ แหวนนี่แหละ
28
Yes sir
28
ไม่ใช่28ดิ23เอ้ย
31
23 เออ
31 28 33จบนะ
เจอเลยล่ะ
Stand and draw Final turn
หน้าปกเป็นที่อะไรนี่
ไรอัจฉริยะฟ้าประทาน Rising Nova
สาธุขอให้เกม2ไม่ได้ลง <laughs> ต้องยื้อคลิป
ข้อเดียทีบูสไป ได้ฟอร์ดได้ครั้งเดียวเหรอ ไม่ได้ถ้างั้นกดทิ้งไม่ได้ ได้อยู่
ได้อยู่
ข้อเรียกฮีบูสไป
ตกใจนึกว่าเกียร์สอง เกียร์สองเอามาไล่
โซบัส
เกียร์สองเอามาบูท
เอาเทคทั้งหมด ย้ายไม่ได้ ไม่มีโซชาร์จแล้วด้วย เอ๊ะ ถ้าผลเกิดไปแล้ว ก็คือรีไทร์ได้
คุณทำได้แค่ตัดตัวเล่นผมเหรอ
ไม่จำเป็น
คุณคิดจะตัดตัวเล่นผมทั้งที่มือผมมีแค่2อย่างนั้นน่ะ
เปิดเลย 10,000 20,000 30,000 43,000 53,000 2 คิ
คิวอีกหนึ่งใบในเด็ก2กินเนาะ damage check critical trigger ส่งคิและพลังให้ vanguard second check โอ้แสงสว่าง
ตายซะ
ไอสัตว์บาสเบด
ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการวิ่งควายของนักกีฬาตัวจริง ถ้าคุณถูกใจ รอสลิปใหม่ได้เลยเร็วๆนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยคุณยังไม่ตาย5 dam อ๋อ6 dam
สลิปใหม่มาไหนเดี๋ยวถ่ายให้ดู
เดี๋ยว
แล้วเจอกันจ้ะ
อยากหาสลิปโตจินสักอันหนึ่งจังเลย